สวัสดีค่ะ มาพบกับเอรถบ้านพลอยขวัญนะคะ มาในช่วงแนะนำรถค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 31 แล้วค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำตัว All New VIOS ค่ะ รถปี 2008 นะคะ รถสีเทาค่ะ สวยดุคมดูดีนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องยนต์นะคะ 1,500 ซีซีค่ะ 109 แรงม้าค่ะ ออปชั่นนะคะ มาพร้อมกับ Airbag นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ Power ค่ะ เบาะหนัง ห้องโดยสารกว้างขวาง สะดวกสบายค่ะ เครื่องเล่นเสียงแบบ CD MP3 FM AM นะคะ กระจกปรับแบบไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ รถสวยสภาพดีค่ะ หน้าเดิมหลังเดิมนะคะ ไม่มีชนค่ะ ราคารถนะคะเพียง 219,000 บาทค่ะ รถบ้านพลอยขวัญนะคะ ตอบทุกโจทย์ที่คุณต้องการ สนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 099 ค่ะ 408 2222 ค่ะ แล้วพบกัน EP ถัดไปค่ะ